กิจกรรมที่น่าทำที่สุดในโอซาก้าตอนนี้นะคะ คัสตอมตุ๊กตา ที่เป็นหน้าเราเองเลิศ เธอ ดูนี้ดิ นี่ เลือกสายนะคะ เลือกตกแต่งเอาเองแล้วก็มาดูตรงนี้ เราใส่หน้าเรา แล้วก็เราก็ใส่ผม โอ้ มีตัวหนังสืออีกประมาณ เยอะโพด อุ๊ย ปื้มอะชอบพิกมิน <laughs> ก็เลยอาจจะได้ตัวนี้มาแปะเพิ่มด้วยนะ แล้วมันมีเคสที่แบบน่ารักมาก ขออนุญาตถ่ายหลบๆนะคะ ไม่อยากถ่ายโดนหน้าใคร เนี่ย โอ้ โอ้ น่ารักอะ แล้วก็เราก็ใส่ตัวละครของเราหรือจะห้อยเป็นเชือกก็ได้ หรือยังไม่จบ นี่ทำเป็นกระเป๋าเลย เฮ้ย น่ารัก น่ารักมากๆเลย เอางี้ เอางี้ เนี่ยเขาก็จะให้ถาดมาอย่างงี้เนาะ แล้วเราก็